การที่เราปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่ต้องการอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรเลยนะ ถ้าวันนี้เราต้องฝืนใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คนอื่นรู้สึกดี หรือเพื่อให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่าเข้าพวกกับคนอื่น ยิ่งทำไปนานๆวันเข้า ความรักในตัวเอง ความเคารพในตัวเองของเราอ่ะ มันก็จะยิ่งลดลง จริงๆแล้วอ่ะ เราแค่บอกความต้องการของเราออกไป ด้วยความจริงใจ เชื่อสิว่าคนที่รับฟังอ่ะ เขารับรู้ได้ ดีกว่าเราต้องโกหกเขา แล้วก็โกหกในความรู้สึกของตัวเอง ถ้าวันนี้เรากล้าที่จะลุกขึ้นมา รับผิดชอบกับความรู้สึกของตัวเอง กล้าปฏิเสธในสิ่งที่เราอ่ะไม่ต้องการ ความรักในตัวเอง ความเคารพในตัวเองของเราอ่ะ มันจะเพิ่มมากขึ้น วันหนึ่งถ้าเราถูกใครปฏิเสธ เราจะเข้าใจคนอื่น เราจะให้พื้นที่เขา เราจะให้อิสระกับเขา แล้วเราอ่ะก็จะยิ่งภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นเลยนะ กลับมารักตัวเอง ให้เกียรติตัวเองนะ